สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ก้อยเนื้องัวนะครับพี่น้อง เหลือจาก คลิปนั่นละนี่นะครับ ก็บ่แม่นเหลือดอกนะครับ ก็คือซื้อมาหลายนะครับ ซื้อน้อยอยากอายเพิ่น อยากอายซื้อซะเด้พี่น้อง ก็เลยได้จัดเป็นก้อยอีกนะครับ ก็พอดีใส่ 30 กีบลงไปนำนะครับ ผักเฮามีสะระแหน่ครับ มีผักกาดดอก มี โหระพานะครับพี่น้องเนาะ นี่มาแซ่บนำกัน ลืมคักลืมแน่นะครับ ลืมขอเลือดเพิ่นจักสองถุงนะครับพี่น้อง พอดีว่าเอามาถุงเดียว บ่ได้ซดลอยเลือดเลย เทิงบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิ ได้เฮ็ดก้อยนะครับพี่น้อง มา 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 เฮ็ดแล้วแล้วได้ตั้งหลาย แซ่บพี่น้อง ฝนตกหัวก็เซาครับ ตอนนี้ถ่ายคลิปข้างนอกมันจืนจักหน่อย <laughs> ฝนมันสาด ฝนแฮงแฮง ทั้งลม ก้อยก็แซ่บพี่น้อง ก้อยแบบตอนเอานะครับ เนื้อนี่นุ่ม แซ่บ ขมอำลำพอดีครับ กินบ่เบิดก็เอาไป คั่วต่อ ก่อนฝนตกนี่ <coughs> ร้อน แดดว่าซั่นครับ สมกับ ฝนตกอยู่ สุดยอดพี่น้อง <coughs> ซดเอาแต่ละคำใหญ่ๆ ข้าวก็ติดมือ เป็นกระดูกแบบ ลั่นปุดๆอยู่พี่น้อง จักเป็นหยัง เคยเป็นอยู่เที่ยหนึ่งแล้วก็เซาแล้ว แล้วก็กลับมาเป็นอีกนี่ ช่วงนี้ก็สิได้กิน อยู่ในห้อง สี่เหลี่ยม ดู๋อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า ถ้ากลับมาจากโรงเรียนค่ำหรือว่าฝนตกจั่งซี้แหมครับ เนื้อพลอยแรง มื้อนั้นลอยเลือดเนาะ ซดน้ำ ซดเลือด แซ่บคักตาหน่าย มีแฮงคักตาหน่าย จ้ำลง ได้กิน ได้ขี้เพี้ยหอมคือหยัง ขี้เพี้ยนี่เอาไป ต้มฆ่าเชื้อเรียบร้อย แซ่บ ถูกใจหลายพี่น้อง <coughs> ขนาดซดแต่คำบักใหญ่ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ของที่เหลือพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ ผมเอาไปคั่วกินแน่นอน ของมันกินได้อยู่นะครับพี่น้อง คั่วกินก่อนไปโรงเรียนยามมื้อเช้าก็ยังได้นะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ